สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ สบายดีผู้อยู่ใกล้และอยู่ไกลเนาะ มื้อนี้ก็มาเฮ็ดกับข้าวกินคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็สิมาเฮ็ดป่นปลาเนาะ กับข้าวเฮาเดิมๆ <laughs> มีหยังหลายมากมายครับผม นี่ ต้มเดือดแล้วล่ะ สุกแล้วล่ะ แต่หากะสิถ่าย ปลาครึ่งท่อนเนาะ ปลาท่อนหนึ่งเนาะ เดี๋ยวสิถอดปลั๊กออกเลย เพราะว่ามันสุกแล้วเด้ สุกแล้ว มันสุกแล้ว วันนี้ก็วันอาทิตย์แล้ว นี่ ผักเฮาเนาะ ก็จะมียอดตูมตังเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ยอดผักติ้ว ผักกระเฉด บ่ได้เอามากินเบิดเด้อนี่ แบ่งไว้อยู่ แล้วก็มะเขือ บ่ค่อยมักปานใด แต่ว่าคิดอยาก มื้อนี้เห็นมะเขือเป็นตาแซ่บเนาะ เนี่ย เบิ่งแน่นี่ลูก เป็นตาแซ่บคือหยัง เดี๋ยวสิลองกัดเบิ่งเนาะพี่น้อง มะเขืออ่อนๆ นะ เดี๋ยวสิตำแจ่ว ตำให้มันละเอียดก่อนเนาะ เดี๋ยวไปเอาปลาขึ้นมาก่อนพี่น้อง มาตำบัดนี้ เอาก้างมันออกแล้วก็มาตำ ตำให้ละเอียดจักหน่อยเนาะพี่น้อง ตำอยู่ข้างบนมันก็บ่คักปานใด คงจะเผ็ดน่าดูเลย ทีนี้เราก็เอาน้ำใส่เนาะ น้ำต้มนี่แหละพี่น้อง น้ำต้มใส่ไปเลย ใส่แล้วแต่มักเนาะ มีกระปางหัวมัน <laughs> กระปางหัวมันอยู่ นี่ จะให้เบิ่งหลักฐาน นั่นมันคือปลานิลเนาะ ปางหัวปลานิล ซีกหนึ่งพี่น้องเอ้ย ไป นี่ แซ่บๆ นำกันเด้อ เดี๋ยวตักใส่อีกหน่อยก่อน คนไปคนมามันคือขึ้นสูงนะ บาดนี้ ใส่หอมเข้าไปแล้วเนาะ ผักชีต้นหอมนี่ก็ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ลองชิมก่อน แซ่บ นี่ผักเฮาก็ได้ คันปากไหม กัดมะเขือคันปาก มีไผเป็นคือข่อยแน่พี่น้องเอ้ย กินมะเขือก็คันปาก <laughs> นั่นแหละ ถึงบ่ค่อยได้กินมะเขือ กินได้อยู่ บ่แม่นว่ากินบ่ได้ดอก ก็บ่แม่นว่าผู้ดีเนาะ แต่ว่ามันคันแหม เนี่ยคันนี่ แต่กินได้อยู่ แพ้บ่ บ่แพ้ แต่มันจะคัน มะเขือนี่ มันคันๆ แนวใด เขือเปราะ มะเขือเปราะ เสร็จแล้ว นี่เสร็จแล้วครับ ไปกินข้าวกันโลดเลย นี่ผักหญ้าคาหุ่นเนาะ <coughs> บ่มีแต่หมากแตง ไปพี่น้องมากินข้าวนำกัน กินเบิดจั่งมาตักใหม่เนาะ เพราะว่าเฮากินคนเดียว เฮาบ่จำเป็นต้องตักไว้ คันกินบ่เบิดเฮาก็เอาเข้าตู้ไว้ บ่มีปัญหาหยัง ครับผม ประมาณนี้ครับ มาครับพี่น้อง กินข้าวแลงนำกันเด้อบาดนี้ นี่กับข้าวก็ได้ สิประมาณนี้เนาะ อยู่คนเดียว กินผู้เดียว แซ่บ มะเขือ มะเขืออ่อนพี่น้อง มะเขืออ่อนๆ น่า แซ่บบาดนี้ มาครับ กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่คำตุยๆ เลย ยอดผักติ้ว กินหน่อยเป็นยาระบาย กินหลายขี้จวก <laughs> มันเปรี้ยวๆ ออกหวานๆ นิดหน่อยเนาะผักติ้ว แซ่บ คือว่าแซ่บ เขือ คันได้ส้มผักติ้วแล้ว มะเขือขอก เขือเคียม เขือทง เขือเทศเนี่ยบ่เอาก็ย่าดอก แต่ว่าก็ซื้อมาอยู่ ใส่อยู่เป็นบางอย่าง บางเมนูเนาะ ถ้าสมมุติเฮาต้มป่น เฮาบ่ใส่ก็ได้ มะเขือเครือ ใส่ส้มผักติ้วนี่ก็จั่งซี้แล้วพี่น้องเอ้ย ยอดตุ่มต่าง กินกับลาบสุดยอดเลย กินกับลาบกับก้อย <coughs> ยอดผักกระเฉด แกงส้ม <coughs> ไปว่าสิไปหาซื้อปลาทู ว่าสิได้แกงส้ม ไปตลาด เขาบ่มาครับ ฝนตก ฝนตกเพิ่นเลยบ่มา ว่าสิซื้อปลาทูมาจักถุงหนึ่งเถอะ ถุงหนึ่งก็ประมาณกิโลหนึ่ง 70 บาท หกเจ็ดโต ปลาทูแล้ว บ่แม่นปลาหางเรือ บ่เคยออกเรือได้ฮู้อยู่ ปลาทูปลาหางเรือมันคือเป็นอะไร ปลาข้างแข็ง ข้างแข็งๆ น่ะ มันบ่แม่นปลาทูแล้ว บางคนเข้าใจผิด เอาละ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย กินข้าวกินน้ำ เบิดแล้วล่ะ ข้าวเบิดก่อน <laughs> ขอบคุณขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมนะ ตั้งแต่ต้นจนจบ ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง อย่าเจ็บอย่าจน เฮงๆ รวยๆ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมาด <coughs> ปรารถนา สาธุ ขอบคุณครับ สำบายดีพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน